ยุ่งมากเลยครับ เต้าน้ำอืม
อย่าไปยึดอย่าไปถืออย่าไป
ขอบคุณค่ะสำหรับ
ก็จะไม่เสียใจตลอดชีวิตต้องผ่านการเปลี่ยนแปลง
ออม สวัสดีค่ะ น้องออมหนึ่งเจ็ดสวัสดีค่ะ
อยู่ที่จะมอง
วันนี้เต้าน้ำมาดึกเลยนะ เต้าน้ำมัวแต่หาร้านตัดผมเจ้าวันนี้คนดูเต้าน้ำเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เซลใหญ่ฉลองวันเกิด สิบ ปี Lazada กับ Lazada Bonus เก็บได้ทุกวันช็อปทุกๆ ห้าร้อยลดเพิ่มสี่สิบบาท
สวัสดีสวัสดีฝากกดติดตามเต้าน้ำด้วยนะนิวคุงสวัสดีค่ะ
ลดเพิ่มสูงสุดถึงสี่พันบาทเก็บได้ทุกวันตั้งแต่ยี่สิบสาม มีนาถึง ห้าเมษายนยิ่งเก็บยิ่งช็อปยิ่งลดที่
เอ๊ะขอบคุณสำหรับของหวานรอบดึกนะคะ อมยิ้ม
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดี
ขอบคุณค่ะ ทำไมโอ้วันนี้นอนดึกกันจังเลย
และเรื่องไหนเธอในใจไม่มีแค่มีสายลม
ขอบคุณค่ะพี่ยุ้ยสำหรับดอกกุหลาบหลายๆดอก เต้าน้ำชอบหลายๆดอก ดีฮะ สวัสดีค่ะ สองเก้า ชื่ออะไรคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจให้เต้าน้ำด้วยนะ ขอบคุณค่ะ กันนิกา สวัสดีค่ะ กันนิกา
เธอรู้ไหมเวลาที่เธอยิ้ม
เบอร์ลินค่ะ อายุเท่าไหร่คะเบอร์ลิน
เธอรู้ไหมเวลาที่เธอท้อ
อุ๊ย พี่ยุ้ยน่ารักมากเลย แชร์วิดีโอของ แชร์ไลฟ์ของน้ำขอบคุณค่ะ
ไม่มี
ใครจะอยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง
และเรื่องร้ายที่ผ่านเข้ามาให้
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เต้าน้ำก็จะมาไลฟ์แต่เช้าเลยนะ ไลฟ์ไปกินกาแฟไปเหมือนเดิมเลย
สวยและคง
พวกผมเต้าน้ำยาวแล้ว อำลากับหลังคาทรงเก่า
ให้ท้องฟ้าช่วยดูแลเธอให้ดีและเรื่องไหนเธอในใจไม่มีแค่มีสายลม
ขอบคุณค่ะสำหรับสิบดอก ดอกกุหลาบรัวๆเลยขอบคุณนะน้องออม วันนี้น้องออมนอนดึกจังเลยน้องออม
ให้ดอกไม้เป็นดังใจที่ลาแค่เธอไม่ต้องกลัวเธอยังสวย
เต้าน้ำผอมหรือยังทุกคน มีแต่อ้วนเอาอ้วนเอาลดลดอะไรของเต้าน้ำเนี่ย กิตติชัยเสาผา เต้าน้ำอ่านถูก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยพาคิน แค่นั้นเอง สวัสดีค่ะ เบล เบลพิชยา พัฒ ขอบคุณค่ะสำหรับดอกกุหลาบ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ใครจะอยู่ข้างเธอได้ดีเท่าตัวเธอเอง
ฝากกดติดตามเต้าน้ำด้วยนะทุกๆคน
และเรื่องราวที่ผ่านเข้ามามีน้ำตาเท่านั้น และปัญหาอะไรก็